สวัสดีครับ ใครพบปัญหากับถุงเงินใช้งานไม่ได้มั้งครับ แบบว่าใส่ไว้หลายเครื่องครับ แล้วเครื่องอื่นใช้งานไม่ได้ บอกว่าคุณได้ใส่ครบจำนวนแล้ว อ่า มานี่นะครับ ผมจะบอกนะครับ อันนี้ผมผมทำผมเข้าใช้ได้แล้ว นี่ครับ ปกติมันจะไม่ขึ้นหน้านี้มาใช่ไหมครับ มันจะใช้งานไม่ได้ ทีนี้ เอ่อ มันจะมีกรณีนี้ที่ว่าเราไปลบออก แต่เราไม่ได้กดออกจากระบบนะครับ เนี่ยครับ ต้องกดทางบนนะครับ เดี๋ยวนะ ให้ดู กดตรง ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ ให้กดตรงนี้นะครับ เวลาจะออกจากระบบห้ามลบแอปนะครับ ถ้าลบแอป แต่ยังไม่ได้ออกจากระบบ มันก็จะคาอยู่ในเครื่องอย่างนั้นครับ เราขอใหม่ยังไงก็ไม่ได้นะครับ โอเค เอ่อ ให้ ให้ ให้กดออกจากระบบตรงนี้นะครับ ถ้าจะออกจากแอปตัวนี้นะครับ ห้ามลบแอป กดตรงนี้แล้วออกจากระบบถึงจะใช้งานได้ แล้วก็มีแบบว่าขอ โอ ที พี ครับ วันหนึ่งห้ามเกินห้าครั้ง ถ้าคุณขอเกินห้าครั้ง คุณก็จะใช้งานได้อีก พรุ่งนี้ถึงจะขอได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้คุณก็จะใช้งานไม่ได้เลย แล้วก็ก่อนที่จะขอรายละเอียดห้ามขอ โอ ที พี ซ้ำนะครับ ขอครั้งเดียวไม่ได้ แล้วก็ให้ทางโทรไป call center นะครับ เอ่อ แล้วเขาจะ เอ่อ ยกเลิกให้ เขาจะปลดระบบให้หมดเลย แล้วเราก็กลับมาใช้งานได้ปกติ แต่ห้ามขอ เอส เอ็ม เอส เกินห้าครั้งนะครับ วันนี้ ถ้าคุณขอวันนี้เกินห้าครั้งแล้ว พอเขายกเลิกปุ๊บ แล้วคุณก็จะใช้งานไม่ได้ พรุ่งนี้คุณถึงจะขอ เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาใหม่ได้ครับ วันนี้จะใช้งานไม่ได้นะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ไว้ให้นะ ว่าเบอร์อะไรที่ต้องโทรไป แล้วก็กดแล้วก็โทรหา call center เลยนะครับ นะครับ นี่เบอร์โทรหา call center นะครับ ศูนย์ สอง แล้วก็เลขหนึ่งห้าตัวนะครับ แล้วก็เลขสอง สองตัวนะครับ ย้ำนะครับ โทรหา call center กดหนึ่งเลย แล้วก็กดนี่นะครับ ศูนย์ สอง เลขหนึ่งห้าตัว แล้วก็เลขสอง สองตัวนะครับ นี่ กดไปแล้วก็ให้เขาบอกว่าเขาถามว่าจะ เอ่อ จำหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้ได้ไหม เราก็บอกเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนเอาไว้ไปนะครับ อ่า พอ พอลงเสร็จปุ๊บเขาก็จะถามว่าแล้วเครื่องไหนต้องการล้างไหมบอกล้างเลยครับว่างี้ โอเคเนาะ แต่อย่าลืมนะ ห้ามขอ เอส เอ็ม เอส เกินห้าครั้งนะ โอเคนะ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวนะออกจากหน้านี้ก่อน <coughs> นี่ตอนนี้คนละครึ่งเข้ามาแล้วนะ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งนะ ผมเจออาการนี้พอดี เอ เอส เอส ผมอ่ะ ขอ โอ ที พี ไป ทั้งหมด นี่ครับ อันนี้ครั้งล่าสุดนี่ครับ อันล่างเนี่ย เนี่ย อัน อัน อันนี้อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ โทรไปหา โทรไปหา call center เสร็จปุ๊บ มาถึง เขาถามว่าคุณขอไปห้าครั้งหรือยัง โอ้ ผมจำไม่ได้ครับ อย่างนี้ ผลสุดท้าย อ๋อ ยังเหลืออีกครั้งหนึ่ง ก็เลยครั้งนี้ได้ นี่ครับ ครั้งนี้ได้ โอ ที พี ก็เลยใช้ได้แค่เครื่องเดียวก่อนวันนี้ โอเคนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม อืม โอเคครับ สวัสดีครับ